สวัสดีครับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกครับมาจากอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีอายุ 13 ปีครับ ขอบคุณครับ
แม่ว่าให้ยิ้มจังไดออกหน้าเวที ยิ้มจังได เออยิ้มจังสั้นล่ะลูก
ยิ้มดีๆอย่าเฮ็ดหนาว
เออยิ้มดีๆ เอสวนบัดฮอดบัดยิ้มลูก
เอาอันนี้ละ
เอ้ยแต่ละคนนี่
เอามาขัดคักขัดแน่
คัดคัดคัดแน่กันยังมา
ขัดฮอดหัดให้ยิ้มไหม
เออ
แต่ละมือไม่ได้ปากหอยจูบ
ไหน ยังต้องขอชิวกี่ไข่ให้ลูกข่อยแต่ละคนน่ะนะโอ้ยจะเป็นเอามาเลี้ยงมาเกี่ยวคักแน่กันยังมาดีอกดีใจมื่อนี้ขอบคุณบ้านฮักน้องคอปเตอร์นะคะอีแม่เฮามาให้กำลังใจอีแม่อีพ่อเฮา
ครับ ครับ
เอามาไล่ช่อใหญ่ๆพวกใหญ่ๆมาให้ลูกนะคะ
ครับผม
ว่าธรรมดาเด้นี่นะ ว่ามันขี่หมูขี่ม้าได้ขี่คนนะคะได้
ฝากแต่พี่ตะน้องเฮ้าบุรีรัมย์ซอยสนับสนุนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกให้หลานให้น้องคอปเตอร์ถือว่าเป็นดาวดวงใหม่ฝากพี่ฝากน้องของเฮาจากการสร้างสรรค์โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเฮานี่แหละครับ
แม่ แม่นแล้วแห้งเดือแห้งมาหลายคนแบบที่เนี่ย
ครับ
เออเอาซ้ำไปทางสารคามกาฬสินธุ์ แบบอีพ่อพี่เราพวกสิ
แม่นครับ
ลำสู่พี่สู่น้องฟัง
โอมละรวยว่ามหาละรวยผู้คาเสเดอใส่แฟน
สวดสวดในพี่น้อง
แล้วสิปอไปตามลม โอมพระอาลินทอง ของสมาพระโคโล สิจมอวยขมนกา คาถาธรรมจบสิ้น ลินทองกาลาเว เสกมนต์ขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามสะเอา ยาสะถึงเงอโอย ฟังแล้วบีดเดออินตุง ลืมเที่ยวมาพันยา อ้อกุโตสิงมาลีให้ก่อกวงเอ้ยโอ้ยคุ้มกรรม คือถูกวางจำนาง คุณผู้ฟังยังเอาง่วง หน้าปิดโตโมปิดดังปิดทวาทางเก่า ยังเอานอนจนแกงโอ้ โอ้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  พวกแม่ป้ากับพ่อลุงดอกทั้งสาวกับซ้ำน้อยได้ฟังคอยคิดถึง ลืมฮอดหนึ่งเข้ามา สาวแม่ห้างน้อแม่หมายเจ้าภาพใส่ขาอายพอ ฟังหอดหมอ นัฐกรสิอวยแขนโอ้ยขลายหน่อย แล้วแม่นอนคอยอยู่ทางบ้าน จนลืมเมือ หยอดน้ำเต้า และขอโทษเด้อคุณพ่อ ขอโทษเด้อคุณแม่ ฟังผมคุยแล้วสิคุยเอาคำขอ แม่ ตื่มลง หงลอยเวินโอ้ย โอ้ ย โอ้ยละนา ละนา
สัวๆนะคะพี่น้อง ลำทำนองกาเป็นกรกาฬสินธุ์สารคามจากของทางอาจารย์วิรพงษ์วงศ์ศิลป์เด้เพิ่นมักอีพอกับมักพอเฮาเอาแม่เจ้าบ่
ครับ
ฮะ
ลำแก่ลูกเจ้าบ่
ฮะ
เออ
รับแกลูกตี
เออ
อาจารย์ก่อนด้วยอาจารย์
ปฏิว่ามาฟังลำบ่ได้ฟังลำบ่สิว่าเด้
ผัวเขาคือเป้าหมาย
วุ้ยซื้อก่อนลำ
ซื้อก่อนรับเหรอ
ขอกินน้ำหอมๆเลยเนาะ
ผลงานก่อนรับตอนนี้เขากับตัวละคร
อ่า
ละเมา ห้าบาย ชายคู่ ใจ บ่สน ฟังเด้อ หัวเขาคือเป้าหมาย ระวังไว้พอลูก ตะกี้อยู่เสโน ตาโน คือว่าพ่อเจ้าแต่ข้าวอา เป็นเบา และผมลิขิตมากันละแก่พ่อแทนแต่งน้องสา ให้น้องมา พบผู้เพิ่นมี เจ้าของแล้ว
เขามีเมียแล้ว
และหูเต็มโอ มาเพิ่นมีเจ้าของแล้ว บ่รังเกียจสัมพันธ์ เป็น แฟนไผกันตั้งนานมันตั้งตา เพิ่นดนใจ มอมพนาบ่แห้งแล้ว
คิดน้ำเขาหลาย
ก็หูอยู่ว่าเขามีเมีย
คิดน้ำเขาคือเก่า
อาคิดน้ำเขาคือเก่า
อีเราเขามามักเมียมักผัวเขา
และเขียนลาย เขียนให้แล้ว แสงมาไผ่ กันใจมา สู่ สงสัยแล้วอยากเป็นพระเอกเอ็มวี
นี่บอก
แม่ เอาเป็นก็เป็นเอา
ไปเนี่ย
และตากี้อยู่ทางไหน เข้าเป็นบ้าจ้อยจอ เข้าเป็นบ้าจ้อยจอ จนเขาได้ว่าคู่
ถึงใจป้าแล้วมัน
แล้วเป็นอย่างนี้ โจ๊กสะแม่โจ๊กสะแม่
โอ้ยยังเมื่อบ้านมาเนาะ
และแล้วสองคนก็เป็นผัวเมียกัน
ว้า
อันนี้มันเป็นสุดยอดเด้
อย่าง
หัวนมแล้วอ่ะ
ใช่แล้วเนาะเมียเราบ้าน
แล้วเป็นอย่างนี้ มาเป็นตาพักนอกบ่พลาดพบบ่สบตา จนได้เดียว จังค่อยมา บ่ได้บ่เนี่ย
อีหยังล่ะ
แม่แม่
บ่พลาดพอ เราเหลียใจบ่
บ่แม่นผัวแล้วบอกพ่อยังเสือเขา
สงสัยแล้วหึงผัวเราได้
ตอนนี้นะถูกแล้ว
แล้วผัวเขาน้อเป็นเขาน้อ แล้วผัวเขาน้อเป็นเขาน้อ เป็นอย่างน้อ น้องจัง ลาผิวลาผู้ใจโสดมีลายหลวง มาเดินพวกน้องบ่เบาผัวเขาพูดผู้กินน้ำลาเป้าผัวก็มีลาย
มักผัวเขา
ลาเป้าผู้ไม่น้องก็บ่น้อสักคิดน้ำแต่ผู้เขาผู้ ใจบ่เมา น้ำผัวเขา คิดว่าเศร้า ในนวดคง
คิดอีกแล้วแม่ไปอีกแม่
เออ
ก่อนเมียแล้วสีมาก่อน
คือแล้วบัดนี้คือแล้ว
เป็นผัวนมอีกแล้ว
และปานไปสู่ ในสวงหวน บางคืนนอนบ่เป็นตื่น และย้อนหลงมัก และย้อนหลงมัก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  ผัว
โอ้
บ้านเจ้าไหนที่เหมือนบ้านตีแม่
พอเป็นเราผู้เดียว
เอาไปแล้วผู้เดียว
ก็บ่มีจักสีบ้านเนี่ยจังสิ
มันมักมวนเนี่ย
ป้าจานจังสิบ่ได้เมื่อยเฮา ย้อนมักผัวคนอื่นบางคืนฝันไปพออายว่าห่อได้ดอกแตงงาน
ฝันหลาย
ฝันดีขนาดเลย
ฝันว่าได้แต่งงานเขาพร้อม
ฝันว่าได้แต่งงาน กำลังสิเขาเรียนหอเลยบัดเนี่ย
เอาว่าไปว่าไป
และแขนเท้ากายแข็ง
ไม่แล้วไม่แล้ว
มาอีกแล้วแม่
งานไว้ข้างบอนไทยหน่อยเพียงผ้าขวัญ
โอ้ยเปิดมานอกเงินหมื่นแต่แรกไม่อีกแล้วพอที่กองไม่การ
เรามีหวังเติมเยอะ
และในความฝัน มันมีสูง บัดตื่นมาท่านตาแจง
เอาตื่นแล้ว
และพ่ออยากแข่งมอน กลับคืนมาแล้วฝันต่อ และคือสีได้คันพ่อ คันเห็นอายบัดหาฝันเด้อ ละหมอนให้หมอนหา คันเป็นอย่างใหญ่ ฮะ อีหยังของ
ไม่แล้วแม่
สิรูปเมียแล้วคะเนี่ย เอารูปกับรูปสันฟ้า
โอ้ ได้อีก20 ปีพ่อเจ้าน่ะ
ดงดงดง
ยืนเด้อ
โอ้ย
มาอีกโอ้ยมีคู่แข่งมีคู่แข่งมานี่
โอ้
ป๋าป๋าแล้วผมเจ้านี่
ล่าสุดพ่อยังนี่ก็อยากรูปปะเนี่ย
พ่อใคร
เออเอา
ค่อยๆเด้อ
พ่อกำนันตีสวัสดีค่ะพ่อกำนัน
เออ อีกแล้วนะ
ถ้าคิดว่าสิจัดงานอีกกระจ้างเพื่อพ่ออีกเลยค่ะพ่อกำนัน
อุ้ย
โอ้ยอะไรแท้แม่ก็มาเจ้า
ไปแน่หน่อยนะ
สู ได้ฮอดอีขี่ขา ยังพ่อแม่
บ่แล้ว
พ่อไป ลูกอีกบ่
รูปนี้
ไอ้เจ้าเออมันอยากจะได้เลย ได้อีกโอ้ขอบคุณครับ
จบไปนอกก่อนแล้ว ละบ่ได้หมอทาขันปันปันต่อบ่เป็นตา
ให้20 ปี
วัน ว่ามาอีแดงจานสิไลเฮาอยู่กลางบ้าน ละในความฝันสักมาอยาก เป่าละล้านสี่แรงตก มาหอดทางมันมัวโม ว่าสี่แรงเข้าสู่บ้านห้วยปักตู่พันไหลสด
โอ้ย
เฮ้ย
ไป
แล้วว่าสินี้น้อให้ผลผัดมาเลนตำต่อ
ไปขอกันผู้ใดอีกเนาะ
โอ้ย
ต่อ ก็ต่อทำไม่นา เขาเล่นตับเตือนแกบัดเตือนมา มันสวยแล้ว
ใส่เสีย ใส่เสียนี่ว่าเป็นกรรมการวัดบ่
เราคือตัวแทนหมู่บ้านนี่ตัวแทนหมู่บ้าน
และเครียดลายเด้ เครียดให้หมอน เครียดให้หมอนมาทั้งแถวยับเตะลงเตะ ละบ่ได้หมอน ละบ่ให้โดนใจ ผู้มีความรักรักบาง โอ้ โอ้
มาหกสายเงินนี่ล่ะ
พอ ต่อ ใคร ทำใน โอ้ ยโอ้ย โอ้ย ลันนา
นี่
ขอบคุณเด้อพ่อเช่ขอบคุณเงินตังไทย เอาเงิน
เมื่อนี้สามารถต่ออายุให้เราได้อีก20 ปี
เออ
สมมติว่าเราอายุยืน70เป็นบ่
70
เราสิต่ออีก90 ปีเมื่อนี้
ว้าว
นั่นนี่ เกี่ยวกับหัวโปรตีนแน่นอน แม่เจ้าหัวบอกว่าเราไปเงินกับผู้ใดว่างันน่ะ
เอาไปล่ะ
เอาน้ำเมียเรา
ที่นี้สิแม่ แม่ให้หนูหยอกแล้วแม่ เมียเรานั่งหัวขวนเฉยอยู่
เมียเราก็มัก
เฮ้ยเราก็มักแล้วเนาะ
ผัวมักหยังเมียมักหยัง
ผัวมักแพ้วพ้าว
เออ
แต่ว่าเมียมักคุยบ้านพี่เล่น
ก็ไปนักกันได้อีกตัว
ไปแล้วกัน
เออ